สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการฝึกอ่านคำศัพท์ A ถึง C นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆ มาท่องคำศัพท์ A ถึง Z วันนี้เราจะมาท่องตอนที่ 1 กันก่อน ท่อง A ถึง C เดี๋ยวเด็กๆ ไปท่องพร้อมๆครูอ้อมเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เด็กๆ ไปเตรียมหนังสือ Hello 2 แล้วเปิดหน้าที่ 4 รอคุณครูอ้อมได้เลยค่ะ หน้าที่ 4 นะคะ A arm แขน เด็กๆ พูดตามค่ะ arm แขน เดี๋ยวเด็กๆ สะกดตามคุณครูค่ะ A R M arm แขน คำที่สองนะคะ apple apple เด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ apple apple สะกดตามค่ะ A P P L E apple apple คำที่สามนะคะ alligator เด็กๆ พูดตามค่ะ alligator จระเข้สะกดนะคะ A L L I G A T O R alligator จระเข้หน้าที่ 5 นะคะ B บอลลูกฟุตบอล เด็กๆ พูดตามค่ะ บอลลูกฟุตบอล สะกดตามนะคะ B A L L บอลลูกฟุตบอล คำที่สองค่ะ bird นก เด็กๆ พูดตามค่ะ bird นก สะกดตามนะคะ B I R D bird นก คำที่ 3 นะคะ book หนังสือ เด็กๆพูดตามค่ะ book หนังสือ สะกดตามคุณครูนะคะ B O O K book หนังสือ หน้าสุดท้ายหน้าที่ 6 นะคะเด็กๆ C คำที่ 1 car รถยนต์ เด็กๆพูดตามนะคะ car รถยนต์ เดี๋ยวเราไปสะกดกันค่ะ C A R car รถยนต์ คำที่ 2 นะคะ เค้ก ขนมเค้ก เด็กๆพูดตามค่ะ เค้ก ขนมเค้ก สะกดนะคะ C A K E เค้ก ขนมเค้กค่ะ คำที่ 3 ค่ะ chair เก้าอี้ เด็กๆพูดตามค่ะ chair เก้าอี้ สะกดตามคุณครูนะคะ C H A I R chair เก้าอี้ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆ ด้วยนะคะ ให้เด็กๆ อัดคลิปวิดีโอการอ่านคำศัพท์ ตอนที่ 1 A ถึง C ส่งคลิปวิดีโอมาที่ไลน์กลุ่มอนุบาล 2 นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ